ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ศูนย์ห้าบ้านลาดกำมะลาไสย เอางามแท้ กำมะลาไสย ถนนก็ดีในระดับหนึ่งนะ ถนนก็ถือว่าใช้ได้ ตอนหน้าเขาก็จะ งามครับ เอางามมากเลย เอางามมากเลย จากแยกหน้าเรือนจำมหาสารคามมาอำเภอกำมะลาไสย อย่างงามเลย ถนนก็จะเป็นคอนกรีต สลับลาดยางนะครับ ระยะทางก็ประมาณสามสิบห้ากิโล ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าแห่วิทยาคมอำเภอคลองชัย เลาะเที่ยวครับเลาะเที่ยว ของฝากโอ้หวด หนึ่งเขาไหม ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองสามหกเจ็ด มหาสารคาม คลองชัยกำมะลาไสย สองสามหกเจ็ด อำเภอคลองชัย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กำมะลาไสยนะ ถึงแล้วครับ อำเภอคลองชัย ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์กนะ ศูนย์ราชการอำเภอคลองชัยครับ ไปกันต่อครับผม ที่นี่คลองชัย เราจะไปกำมะลาไสยอ่า จังใดล่ะ จะไปไหนดี พระธาตุยาคูเขื่อนลำปาว อุทยานโลกไดโนเสาร์ ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองสามหกเจ็ด มุ่งไปสองหนึ่งหนึ่งหก สองสามหกเจ็ด สองหนึ่งหนึ่งหก นาข้าวงามมาก ยี่สิบแปดกิโลร้อยเอ็ด โอ้โหนาเขาอย่างงามเลย ฝนก็จะตก เราจะขับรถไปหาฝนแน่ๆเลยเนี่ย เรามาถึงนี่ได้ไงเนี่ย ไปไหนดี รอบนี้แค่มาซ่อมรถนะเนี่ย ย้อนกลับร้อยเอ็ดดีกว่าครับ เราอยู่บนทางหลวง แยกบ้านบ่อร้อยเอ็ดกำมะลาไสย เราจะไปร้อยเอ็ดกันครับ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ เป็นการเทสรถที่ไกลมากเลยครับจากอำเภอบรบือ มากาฬสินธุ์ย้อนไปร้อยเอ็ด อีกหนึ่งรอบ จัดไปครับผม ดูที่จะผ่านหรือเปล่า เส้นสองหนึ่งสี่นะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดโอ้ยมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย เส้นนี้ต้นไม้ใหญ่เยอะ มุ่งหน้าอำเภอจังหารอีกสิบหกกิโล โอ้หน้าเขายางงามเลย เขางามไม่ดีครับตั้งนี้ เบิ่งน้องเบิ่ง เขาพระเจ้าไปตัดสะออนนะครับ วัดหนองคอนสการเทสรถที่ไกลมากเลยครับ บ้านท่าเพลิงอำเภอจังหารอีกสิบเอ็ดกิโล ร้อยเอ็ดสิบเก้ากิโล ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ แม่น้ำชี จังหารสิบเอ็ดกิโล แม่น้ำชี น้ำไหลบ่ น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้โห น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ แม่น้ำสีแม่น้ำสี เดี๋ยวเรามุ่งหน้าอำเภอจังหารนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอจังหาร ในอยากมาซื้อมดแดงกับมาได้ครับอำเภอจังหารนะ เยอะแยะมากมายเลย โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย มันเลอะเลย โอ้ย ปลาอะไร เออตัวใหญ่แท้ครับ ขายปลาไหม โอ้อิฐแดงอิฐแดง เฮ้ย นาข้าวก็งาม ถึงแล้วครับอำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด มีอะไรกินบ้างเนี่ยอยากไป ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ เราจะไปไหนนี่ พระลานชัย ร้อยเอ็ดสุรินทร์ ร้อยห้าสิบ ไปสุรินทร์ดีกว่าไหม มาแล้วก็จัดเลย บึงพระลานชัย เราอยู่ที่ร้อยเอ็ด ทางหลวงหมายเลข หมายเลขหมายเลข สองสามสอง ร้อยเอ็ด ตอนนี้เราอยู่บนถนนสองหนึ่งห้า ร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับ ครั้งแรกเลยที่ใช้เส้นนี้ ตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงแล้ว ตอนนี้เราออกจาก อำเภอคำสวนจังหวัดร้อยเอ็ดมุ่งหน้าอำเภอสุวรรณภูมิ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งห้า ด้วนแบบ กิ๊บมากเลย ยโสธรเลี้ยวซ้ายบุรีรัมย์เลี้ยวขวา สุรินทร์ก็เลี้ยวซ้าย เราจะเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สอง บุรีรัมย์สุรินทร์นะ ถนนที่มีต้นไม้ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ สุรินทร์เกษตรวิสัย ยโสธร ต้น ต้นมะกกกัน เพียบเลย เย็นเจี๊ยบ เกษตรวิสัย ยี่สิบเอ็ดกิโลพยัคฆภูมิ หกสิบ โคตรไกลเลย มาได้ไงเนี่ย แรงมาก แดดจริง แดดไม่ไหว เกษตรวิสัยเกษตรวิสัย ถึงแล้วอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย โคตรไกลเลย จากเกษตรวิสัยมาห้าสิบห้ากิโล ไกลมาก มหาสารคาม บ้านใหม่ชัยพจน์ ที่สอง วาปีปทุม พัทลุง เราจะไปมหาสารคาม ที่นี่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย อำเภอยางศรีสุราษฎร์ถึงแล้ว ต่อไปก็อำเภอนาเสียบ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเก้า ทางหลวงชนบท สองหนึ่งเก้า ทางหลวงสองหนึ่งเก้านะครับ พยัคฆภูมิพิสัย ยางศรีสุราษฎร์นาเชือกบรบือมหาสารคาม ที่นี่อำเภอยางศรีสุราษฎร์ ค่ำแล้วค่ำแล้ว ยังไม่ถึงบ้านเลย ดูนลำพันธ์ อำเภอนาเชือก เดี๋ยวจะแวะมาเที่ยวอยู่นะ ตอนนี้เรากลับบ้านก่อนนะครับ ค่ำแล้วครับวันนี้ อ้อมโลกเลยครับวันนี้ อำเภอนาเชือกอยู่ข้างหน้านี่เอง อีกประมาณสามกิโล ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนาเชือก แวะซื้อกับข้าวก่อน กลับไปบ้านไม่มีอะไรกินเนี่ย สองฝั่งเลยนะ อำเภอนาเชือกครับ บ้านแล้วครับถึงบ้านแล้ว ใครเปิดไฟไว้ให้เนี่ย อะไร ถึงบ้านแล้ว สามเจ็ด สามเจ็ดห้า